ดังนั้นมีหลายวิธีที่คนเราจะล้มเหลว แต่มีทางเดียว ที่ประสบความสำเร็จก็คือไม่ยอมแพ้ มีหนทางของการล้มเหลวเยอะแยะ แต่มีหนทางเดียวของคนที่ประสบความสำเร็จคือว่าเขาต้องไม่ยอมแพ้คนที่ประสบความสำเร็จต้องไม่เป็นคนที่เลิกลาได้ง่ายๆจับคันไถแล้วไม่หันหลังกลับครับ ผู้ล้มเลิกไม่เคยชนะ แต่ผู้ชนะไม่เคยล้มเลิก วันนี้เราต้องถามเองว่าเราอยากเป็นผู้ล้มเลิกหรือผู้ที่มีชัยชนะ ดังนั้นเมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอปัญหาเศรษฐกิจเจอปัญหาหน้าที่การงานเจอปัญหาการขัดแย้งในครอบครัวเจอปัญหาอะไรก็ตามทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ ทำไมพระคัมภีร์และพระเยซูจึงท้าทายว่าผู้ใดจับคันไถแล้วไม่หันหลังกลับเนี่ย ดังนั้นวันนี้เราไม่ใช่เป็นคนที่เปลี่ยนใจง่ายๆ แต่เราต้องตั้งใจว่าไม่ว่าเจออะไรขึ้นเราต้องไปต่อ แม้ไม่ได้ดังใจ จะไปต่อไหม แม้มันไม่เต็มไปความคิดเราจะไปต่อไหมนั่นคือวุฒิภาวะ ของความเป็นผู้ใหญ่